ดราม่าถกนัว ณเดชน์ขึ้นรถไฟฟ้าไม่ใส่แมส ยืนพิงประตู หลังคนรีวิวความหล่อ เป็นประเด็นถกเถียงจนกลายเป็นดราม่าขึ้นมาจนได้ หลังจากก่อนหน้านี้มีคนโพสต์คลิปรีวิวเจอพระเอกดัง ณเดชน์คูกิมิยะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งในคลิปดังกล่าวเป็นการถ่ายคลิปหนุ่มณเดชน์ขณะเจ้าตัวกำลังยืนเล่นมือถืออยู่ตรงประตู โดยเป็นคลิปที่มีคนรีวิวความหล่อพระเอกหนุ่ม แต่ล่าสุดมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย นอกจากจะชื่นชมความหล่อตัวจริงหล่อมากติดดิน พระเอกขึ้นรถไฟฟ้าต่างๆนานาแล้ว แต่งานนี้เกิดประเด็นถกเถียงกันเป็นสองมุม บางก็วิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามกรณีพระเอกหนุ่มไม่สวมหน้ากากอนามัยแถมยังยืนเหมือนพิงอยู่ตรงประตูด้วยหรือไม่ กลายเป็นดราม่าขึ้นมาเลยทีเดียว โดยได้มีคอมเมนต์ต่างๆนานา ทำไมไม่ใส่หน้ากากอ่ะ คนใน บี ที เอส คนอื่นเขายังใส่กันเลย ใส่แมสเถอะพ่อคุณ ยังไงก็หล่อทะลุแมส เป็นดารา มีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น ว่างั้นเถอะ บางคนก็บอกว่าถึงจะมีประกาศให้ผ่อนการสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะแล้วก็ตาม แต่รถไฟฟ้า บี ที เอส ยังคงกำหนดให้มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในการเดินทาง เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมนะคะ บางก็เข้ามาแย้งว่าเขายกเลิกแมสสักพักแล้ว ถ้าคนเดินทางไปต่างประเทศจะรู้ว่าเขาไม่ใส่กันแล้ว ส่วนณเดชน์เขาจะใส่ไม่ใส่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ตัวเองกลัวจะใส่ไว้ก็ไม่มีใครว่า แต่อย่าไปก้าวก่ายบอกให้เขาใส่เถอะ แมสไม่ใส่ใดๆก็คือมันเรื่องของเขาค่ะ ดราม่ากันจังแค่อีเรื่องแมสเนี่ย เขาไม่ได้บังคับจ้ะ ย้ำว่า บี ที เอส ไม่ได้บังคับ ที่เขาขอความร่วมมือเพราะบางช่วงเวลาขบวนมันแน่น ตอนนี้คนไม่ใส่กันเพียบจ้ะ ไม่ใช่แค่ณเดชน์ ตามห้างก็เห็นเพียบ คนที่เอาแต่ดราม่าเขานี่ชีวิตวันๆ เคยไปไหนมาไหน นอกจากบ้านและที่ทำงาน เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ